สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว KANJANA BUTPIN นะคะ
ชื่อนาย กิตติศร เกินเกริกครับ
สวัสดีครับ ผมนายชนสรณ์ นกแก้วครับ
สวัสดีครับ ผมนายศริตวรรธน์ ศรีแก้วครับ
สวัสดีครับผมนายกิตติพันธ์ บานแย้มครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง BioMetric กันนะครับ BioMetric คือเทคโนโลยีที่ใช้ตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลโดยใช้ลักษณะทางกายภาพหรือพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นลายนิ้วมือ ใบหน้า ม่านตา หรือแม้แต่เสียงพูด ซึ่งมีความแม่นยำและปลอดภัยสูงนะครับใช้ในหลาย ๆ ด้าน เช่น การรักษาความปลอดภัย การเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ การยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันต่าง ๆ เทคโนโลยีนี้ช่วยลดความเสี่ยงในการใช้รหัสผ่านที่อาจจะถูกขโมยหรือปลอมแปลงได้ง่ายครับ
BioMetric นะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆค่ะ 1. แบ่งตามลักษณะทางกายภาพ เช่นลายนิ้วมือ การจดจำใบหน้า ลักษณะมือ ใบหู และดวงตาค่ะ 2. แบ่งตามลักษณะทางพฤติกรรม เช่น จังหวะการพิมพ์ การหายใจ การเดิน เสียงพูด และการเซ็นชื่อค่ะ BioMetric สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายด้านค่ะ 1. การควบคุมและรักษาความปลอดภัยในองค์กร เช่น การเข้าออกพื้นที่หวงห้าม และการตรวจสอบเวลาทำงาน 2. การยกระดับความปลอดภัยในระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่าย ด้วยการยืนยันสิทธิ์แบบหลายปัจจัยค่ะ 3. การใช้ในสถาบันการเงินเพื่อลดการปลอมแปลงและป้องกันการฉ้อโกงค่ะ 4. การระบุตัวอาชญากรผ่านระบบ AFIS ที่ใช้ลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุ 5. การยืนยันตัวบุคคลในงานทะเบียนราษฎร เพื่ออำนวยความสะดวกในการติดต่อราชการและเชื่อมโยงข้อมูลทั่วประเทศค่ะ
Biometric Authentication หรือ Biometric Scanner คือกระบวนการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานด้วยข้อมูลทางชีวภาพ เช่น ลายนิ้วมือ ใบหน้า ม่านตา หรือเสียงพูด เพื่อพิสูจน์ว่าผู้ใช้งานนั้นเป็นเจ้าของข้อมูลจริง โดยมักใช้ร่วมกับการตรวจสอบสิทธิ์หลายปัจจัยเพื่อเพิ่มความปลอดภัย โดยตัวอย่างการใช้งานนะครับ ก็จะมีการปลดล็อกมือถือด้วยการใช้การสแกนใบหน้านะครับ 2นะครับ การควบคุมการเข้าถึง 3นะครับ การยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ 4นะครับ การป้องกันการฉ้อโกงในสถาบันทางการเงินนะครับ และก็ 5 การบันทึกและติดต่อข้อมูลของอาชญากรนะครับ
Biometric Passport นะครับ หรือที่เรียกกันว่า e-Passport ครับ คือหนังสือเดินทางที่มีการฝังชิปอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในตัวเอกสาร ชิปนี้จะเก็บข้อมูลชีวภาพของผู้ถือ เช่น ลายนิ้วมือ การสแกนใบหน้า หรือข้อมูลม่านตาครับ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนอย่างแม่นยำครับผมคุณสมบัติของ Biometric Passport นะครับ มี3ข้อนะครับ1นะครับ ความปลอดภัยสูง ก็คือลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงหรือการขโมยตัวตนครับ2ครับ การตรวจสอบที่รวดเร็วครับทำให้การผ่าน ด่านตรวจคนเข้าเมืองมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม3นะครับ รองรับมาตรฐานสากล ครับ ใช้เทคโนโลยีที่เป็นไปตามข้อกำหนดของ ICO นะครับผม ครับ ในส่วนของประโยชน์นะครับ ก็คือ เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางระหว่างประเทศครับ2ครับ ช่วยยืนยันตัวตนของผู้ถือหนังสือเดินทางได้อย่างแม่นยำครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางผ่านระบบตรวจสอบอัตโนมัติครับผม ครับก็ Biometric Passport นะครับกำลังเป็นมาตรฐานใหม่ ที่หลายประเทศทั่วโลกใช้งานครับผม เพื่อเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสะดวกในการเดินทางระหว่างประเทศครับ
BioMetric ปลอดภัยจริงหรือไม่มีจุดบอดตรงไหนบ้าง เทคโนโลยี BioMetric มีความปลอดภัยสูงกว่ารหัสผ่าน เนื่องจากตรวจสอบและปลอมแปลงได้ยาก แม้จะมีต้นทุนสูง และการเปลี่ยนแปลงข้อมูลทำได้ยาก แต่เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพในการยืนยันตัวตนสูงเช่นกัน โดยสรุปนะครับ BioMetric คือเทคโนโลยีที่ใช้ลักษณะทางกายภาพหรือพฤติกรรมเฉพาะบุคคลในการระบุตัวตน เช่น ลายนิ้วมือ ม่านตา ใบหน้า หรือเสียงพูด โดยใช้ระบบความปลอดภัยหรือการตรวจสอบตัวตน สามารถทำการตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ องค์กรสำหรับการนำไปใช้ในด้านต่าง ๆ อีกทั้งยังเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานระบบต่าง ๆ อีกด้วย